Pendulum Spell นี้มีพลังงานไหมคะ อืม วนเข็มนาฬิกานะ โอ้โห หยุดค่ะ หยุดก่อน หยุดก่อน หยุดก่อนค่ะ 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 ถ้าหากมีพลังงาน ทวนเข็มนาฬิกาค่ะ เมื่อกี้วนไปแล้ว อันนี้ทวนนะคะ ทวนค่ะ โอ้โห ให้ทวนก็ทวน ให้วนก็วน ขอบคุณค่ะ Pendulum ขอบคุณค่ะ